ชื่อแปลกๆ <laughs> มันออกหนีเลยเขาทักชื่อแปลกมันออกหนีเลย จะขึ้นเหนือหรือลงใต้ ลอยไปโฮเซนเลย
เซ็นต้องหารถไหม
อืม ร่อนได้อยู่ร่อนได้อยู่ ได้ ได้ร่อนได้ได้หารถ
ทำไมหารถก็กดเลยเนี่ย
มันก็ร่อนถึงแหละ แต่มดอะมันร่อนไม่ถึงคนอื่นร่อนถึง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> มันได้ขับว่ะ <laughs> เข้าคุกไปเลย แต่ถ้าอยากฟาร์มสบายๆแนะนำให้ไปฟาร์มสตูดิโอ
กูยังไม่เท่าไหร่เลยมึงจากพลิกและไอ้ชิบหายรถนั้นไม่ใช่
นี่มดพามาถึงข้างในเลย
5 minutes later.
โอเคทุกอย่างโอเคผมมีระเบิดลูกเดียวนะ
อื้อหือ
ที่เหลือผมมีไอ้นี่เยอะมาก ถ้ายิงใส่หัวรถแล้วมันจะยังอยู่กับหัวรถไหมวะ มันจะทะลุไหมวะ
อุ้ย เปลี่ยนคนขับไหม
ก็แค่
ย้ายที่นั่งเลย
alternate 3เอ้ย control 3 control 3เพื่อย้ายที่นั่ง
อ่ะ เออ
เออ นั่นแหละ
เพราะว่ามันไม่ไปเพราะเมื่อกี้
มันวางอยู่ตำแหน่งเดียวแล้วกดเลขไม่ตรงตำแหน่งมันมันก็ ไม่ไปเฮ้ยลงตรงนี้อ่ะ ตรงนี้อืดพี่ลงไปแล้วอืด เห็นไหม <laughs> ลงไปแล้วอืด อืดแบบอืดอืด มันเป็นเหมือนโคลนอ่ะ
แต่เห็นมันใสใส
ใช่ ถ้า เอาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆก็คือมันคือ แถวบ้านผมเรียกว่าปลัก
เชือก
เรียกปลักควายพี่ ไอ้เวลาควายเมื่อก่อนมันจะมีที่ควายนอนประจำนอนจะเป็นหลุมเป็นแอ่งเป็นน้ำนะน่าจะอย่างนั้นเลย
อืม นั่นแหละแบบนั้นแหละ
แล้วมันก็นอนหลุมนั้นหลุมของมันนะมันไม่ไปลามหลุมอื่นนะ
ใช่
<laughs> ชีวิตมันอยู่แค่นั้นเอง
หลุมใครหลุมมัน
แล้วหลุมแบบ เวลาตัวมันใหญ่ขึ้นหลุมก็ขยายขึ้นพอดีตัวเลย
อ้าวเดี๋ยวนะเหมือนวงจะขยับแล้วนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ตรงต่อไปอีก ตรงไปเรื่อยๆอะพี่จนถึงบ้านหลังเนี้ย <laughs> จนถึงมาร์คสามอะ ไม่ติดว่ะ อะไรวะ ไม่ติดได้ไงวะ
อะไรไม่ติดพี่
ระเบิดควัน
ปี๊ดพี่หันไปดูดิ
ไม่ติดรถ พี่อยากยิงให้มันปักติดรถเหมือน C4 ที่มันแปะรถได้อะอยากจะยิงให้มันติดรถแล้วขับไปแบบควันไปเป็นทาง
โอ้เดี๋ยวแม่งกูเห็น The Flash
ข้างบนนั่นมันอะไรนะ airdrop ไม่มีไอยอดได้เล่นที่นี่
นะพี่มียิงฟรีตรงนี้ยิงฟรีตัวหนึ่งยิงได้ปะ
ไหนไหนไหน
มันแอบอยู่หลังรั้วสังกะสีนะสองตัวเลย
ดูดีๆ
เอาปะพร้อมกันปะเนี่ยเพื่อน
มีตรงนี้ด้วยนะนี่มีตรงนี้ด้วยนะมีตรงนี้ด้วยนะ
พร้อมกันดีเดียเดียเดีย
เออใช่ๆเอาตัวนี้เนี่ยเอาตัวนี้เนี่ย
นี่ เออ
เอาตัวหลังรถใช่ไหม
ตัวที่
เอาดิเดียเดียเอาเลย
เออใช่
พร้อม
เดียเอาเลย
เอาหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
แป๊บๆๆหนึ่งสองสามเอา ผ่านนัดเดียว นอนอยู่ยิงฟรี เฮ้ยแอบ
มันย้อยอ่ะมันย้อยมันย้อย
เพื่อนมันเห็นแล้วเจ็บเพื่อนมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บ แม่งขาดนัดเดียวเฮ้ยมันยังไม่ได้ปั๊มยาเลยนะ
มันย้อย บวก200
โอ้โฮแม่งหนีได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
บวกอีกหนึ่ง บวกไม่ได้ว่า
ก็มันเจ็บมาก เห็นเปล่าเลือดกระเด็นเต็มเลย เราต้องเข้าวงนี้หน่อยวะ
ยิงพอขำๆมีแค่คูณ 4อ่ะแล้วพอยิงย้อยแล้วมัน
ใช่
ไม่โฟลเลย ไป คูณ4มันปรับระยะไม่ได้นะ
ใช่มันปรับไม่ได้
แต่คูณ8ได้คูณ6ได้รู้สึก ถ้าปรับระยะมันก็ยิงง่ายขึ้นแต่ว่า <laughs> ถึงเวลาจริงเราก็ <laughs> กะจุดเอาอย่างเดียวอ่ะ
ถ้านี้น่าจะเล่นได้
ไปพี่คนเนื้อหอมอยู่แล้วเดี๋ยวก็ต้นยิงไม่ต้องห่วงหรอก
เสียงรถมา พี่เสียงรถมาริมน้ำ
ทิศไหน
เลยไป
เฮ้ยเฮ้ยรถมันคว่ำรถคว่ำรถคว่ำ
หมดกระสุนพอดี
ตรงนี้
ไปต่อได้ไปต่อได้ไปต่อได้ ไปต่อได้ไปต่อได้ก็ยิง
จะ
เฮ้ย
ได้
ระเบิดแล้ว เหี้ยขาด
ไปต่อได้
ขาดสักแม็กหนึ่งอะ
บอกแล้วไปต่อก็ยิง
อืม เฮ้ยเฮ้ยมัน
นั่นถอน
ได้
จอด
ถอนถอนถอน
เอาเอาเอา
มันจอดยิงมันจอดยิงหลังห้องน้ำ
มันจะเอามันจะเอา
รถส้นตีนจัด จอดยิงหลังห้องน้ำอะพี่
เอา
ใช่
ชอบเจอหลังห้องน้ำเหรอ
เพราะว่ามันไม่เห็นรถอืม
เอามันคนเดียวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
คนเดียว
ไม่ชอืม
A few moments later.
แต่เข้าตรงไหนอะบ้านไหนเล่นได้ <chuckles> เฮ้ยพี่แป๊บๆๆๆคูณ3ผมหายว่ะ
คูณ3ตกอ่ะ
เนี่ยอุ๊ย
คุณสามตกคุณสามตก
แป๊บแป๊บพี่
ที่อยู่ บนเขาอะ ในหลุมแถวเนี้ย <laughs> ถ้าบ้านข้างมาร์กมดไม่น่าจะ <laughs> อยู่ได้
อืม
ขับไปก่อนก็ได้หรือว่าจะเอาบ้านขวานี่มาร์คสามบ้านขวาตรงนี้เฉียงวง
ไปเล่น โลบ้านตรงนั้นไม่ได้พี่เล่นยาก
มีคนด้วย
ที่ขับไปทิ่มหลุมกลางใช่ปะ ไปนั่นอ่ะแถวๆเนี้ยหลุมนี้ก่อน
เข้าป่าเลยพี่เข้าป่าเลย
ไปหลุมที่ผม mark ก่อนเลยเพราะขวามือมี
เออใช่ไปที่มดมาร์คสี่กันก็ได้
ดูก่อนว่ามันเป็นอะไร
ไอ้ที่พี่มาร์คมันเป็นไอ้โน่นไหนเป็นไอ้ห้อง
อืมมันเป็นหลุมนี้ห้องน้ำนี่เล่นได้นะเนี่ยพี่
มีคนหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีรถฉาก มีใครอยู่ไหมห้องน้ำป๊าบตายอ๋อยังพี่เชามีหมวกเปลี่ยนยัง
มีแล้วมีแล้ว
มาเอาในห้องน้ำ
แต่ว่าจุดเราไม่น่าโดนหลายทางมาก
<laughs> ปิดประตูสิ <laughs>
<laughs>
เหลือแค่2รูแล้วเนี่ย
พวกขี่มาหย่อนระเบิดไปนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> ยิ้มดูปฏิทินเกาหลีนี่เลยเนี่ย <laughs> เนี่ยยิ้มดูปฏิทินโฆษณาเนี่ย นี่เดือน 2ด้วยพี่เห็นไหม
หึ
ใครยิงมาวะ
ปฏิทินเดือนที่ 2อ่ะ
ใครยิงใครยิงมีคนยิง
ไม่รู้อะ
ถ้าวงยังอยู่กับเราผมไม่ออกนะ
ไม่
ต้องออกว่ะ
ไม่ไปเล่นตรง mark ให้ผมวิ airdrop ไปตรง airdrop airdrop เล่นได้
หลังหิน airdrop ไหม
ใช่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 
ใช่
โอ้ผม mark ตรง airdrop พอดีมั้งไอ้เหี้ยเกือบถึงนะ
แคมหลังหินไว้ด้วยนะ เดี๋ยวน่าจะมีคนมา
เอา airdrop ได้ไหม
ขอคูณหน่อยเฮ้อะไม่มีคูณ
มีอยู่แล้ว
มีคูณ4ขอคูณ8สักอันหนึ่งคูณ8ไม่มี กิลลี่เอามาก่อน
โอ้โหไอ้นี่ว่ะพี่เกาะสามเหลือ
นี่มีคูณเหรอ
มีรถมานะอุ้ยกูได้ละกูได้ของที่กูต้องการละใครมีเก็บเสียงมั่ง
ที่ได้ C4 ละ
อุ้ยเอทับไอ้สัสโอ้ยทั้งกอซ่าทั้งดาบเลยพี่รถมาว่ะ
หลังหลังหลัง สองพัน
วางครับพี่
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นละ
พี่ระวังระวังที่อื่นมาแจม เฮ้ยมันจอดหลังหินนี้ จอดหลังหินนี้ หลังรถเลย
ระเบิด ไม่
เจ็บหนึ่งตรงนี้เจ็บมาก
เออหลังหินยิงพี่
อุ้ย รถเจ็บรถนี้ก็เจ็บ
ขอควันหน่อย
เฮ้ยผม
โอเคโอเค
ได้แอสซิสต์ว่ะ มันโดนอีกตีหนึ่งแจม อุ้ย
หลังหินหลังหินหลังหินโอเคควันขึ้นละ มาดึงหน่อย
แป๊บนึงพี่ใจเย็นใจเย็น
มาดึงหน่อย พี่ยังมีควันอีก
มันเดินเนี่ยผมชุบไม่ได้
ใช่มันจะเข้ามา มันไฟใส่พี่ด้วย
มันเจ็บตัวหนึ่งโอ้เรียบร้อยละไม่ทันแล้วพี่ ถ้าผมไม่มานะผมเล่นได้อยู่ตรงนั้นน่ะผมว่าแล้วผมจะไม่มาผมรอล็อกดีกว่าเมื่อกี้
ใช่
ผมสโมกไว้เมื่อกี้ผมจะสโมกอีกลูกนะผมจะให้พี่คานมาหาผม
พี่คลานไปแล้วแต่มันพ่นสโมก ไอ้โนนมันสโมกมาแล้ว
โอ้โหทั้งเอดับทั้งกอซ่าอะไรเมื่อกี้เหี้ย
<laughs> ยังไม่ถึงก็โผล่
อืม
ตรงนี้มันจุดรับตีนอะ <laughs>